สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องสำคัญมาก ๆ นะครับสำหรับใครที่กำลังคิดๆอยากจะมีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง นั่นก็คือเรื่องเว็บโฮสติ้งครับผม วันนี้เราจะมาดูกันแบบง่าย ๆ เลยว่ามันคืออะไรทำงานยังไง แล้วก็มีแบบไหนให้เลือกบ้าง คือเหมาะเลยสำหรับคนที่อาจจะยังงง ๆ กับศัพท์เทคนิคพวกนี้อยู่
ใช่ค่ะ เรื่องเว็บโฮสติ้งนี่แหละค่ะ เป็นพื้นฐานเลยนะ แต่หลายคนอาจจะยังเอ่อสงสัยว่าเบื้องหลังเวลาเราเข้าเว็บเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น หรือทำไมบางที เอ๊ะเว็บนี้โหลดช้าจัง หรือทำไมบางเจ้าให้ใช้ฟรี บางเจ้าเก็บเงิน วันนี้เราจะมาคลายข้อสงสัยกันค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มจากคำถามแรกเลย hosting เนี่ย เอ่อ มันคืออะไรกันแน่ครับ แบบเอาให้เห็นภาพง่าย ๆ เลย
ได้เลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เว็บไซต์เนี่ยก็เหมือนบ้านหลังหนึ่งของเรา ในบ้านก็มีของเยอะแยะเลย ทั้งรูปภาพข้อความโค้ดต่างๆ ที่ทำให้เว็บเราสวยงาม
อ๋อครับ เหมือนบ้านเก็บของ
ใช่ค่ะ ส่วนโฮสติ้งเนี่ยก็คือที่ดินค่ะ เป็นที่ดินให้บ้านหรือก็คือเว็บไซต์ของเราตั้งอยู่ แต่ถ้าพูดแบบเอ่อเทคนิคหน่อย มันก็คือคอมพิวเตอร์พิเศษที่เรียกว่าเซิร์ฟเวอร์นะคะ ที่ต้องเปิดทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
เปิดตลอดเวลาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพื่อรอให้คนเข้ามาเยี่ยมชมเว็บเราได้ตลอดเวลาไงคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วพอเราเข้าเว็บพิมพ์ชื่อเว็บไปในเบราว์เซอร์ มันเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
ตอนนั้นล่ะค่ะ เบราว์เซอร์เราก็จะส่งคำขอวิ่งปื๊ดผ่านอินเทอร์เน็ต ไปหาเซิร์ฟเวอร์ที่ว่านี่แหละค่ะ แล้วเซิร์ฟเวอร์ก็จะสเอ่อส่งข้อมูลหน้าเว็บกลับมาให้เราเห็นบนจอคอมหรือจอมือถือของเรา
โห ฟังดูเหมือนง่ายนะครับ แต่จริง ๆ คงมีอะไรซับซ้อนกว่านั้น
ใช่ค่ะ เพราะว่าไอ้เจ้าเซิร์ฟเวอร์พวกเนี้ยมันไม่ได้ตั้งอยู่เฉยๆนะคะ มันต้องมีคนคอยดูแล มีค่าเครื่องแพงๆ ค่าซ่อมบำรุง ค่าเช่าที่วางในห้องที่ต้องควบคุมอุณหภูมิอย่างดี ค่าไฟอีก
ค่าไฟนี่น่าจะเยอะนะครับ เปิดตลอดเวลา
เยอะมากค่ะ แล้วก็ค่าอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงอีก นี่แหละค่ะ คือเหตุผลหลักๆ เลยว่าทำไมบริการโฮสติ้งส่วนใหญ่ถึงต้องเอ่อมีค่าใช้จ่ายนะคะ
อือหือเพิ่งรู้ว่าเบื้องหลังมันมีค่าใช้จ่ายจุกจิกเยอะขนาดนี้ มิน่าล่ะครับ ส่วนใหญ่ถึงไม่ฟรี แต่แต่ผมก็ยังเห็นคำว่า hosting free อยู่บ่อยๆ นะครับ อันนี้คือมีจริงหรือว่ายังไงครับ
มีจริงค่ะ มีผู้ให้บริการที่ให้ใช้ฟรีจริง ๆ อย่างเอ่อที่เราเห็นบ่อยๆ ก็ Weebly หรือ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ Web Host อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งมันก็เหมาะนะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้น อยากลองทำเว็บเล่น ๆ เป็นงานอดิเรก หรือทดลองไอเดียอะไรบางอย่าง
อ๋อครับ แล้วส่วนใหญ่พวกนี้ใช้ง่ายด้วยใช่ไหมครับ เห็นว่ามีเครื่องมือแบบลากวางไม่ต้องเขียนโค้ดเอง
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่จะเน้นให้ใช้ง่าย ๆ เลย ดึงดูดคนที่ไม่ใช่สายเทคนิคโดยตรง
แต่แต่คำว่าของฟรีเนี่ยมันมักจะมีอะไรแฝงอยู่เสมอใช่ไหมครับในโลกนี้ <laughs> หัวเราะ
อ่า ประมาณนั้นเลยค่ะ เหมือนมีดอกจันตัวเล็กๆ ซ่อนอยู่เสมอ Hosting ฟรีเนี่ยก็ต้องแลกกับอะไรบางอย่างเหมือนกัน อย่างแรกที่เจอบ่อยสุดเลยก็คือ เขาอาจจะใส่โฆษณาของผู้ให้บริการเองมาแสดงบนเว็บไซต์ของเราค่ะ
อ๋อ เพื่อให้เขามีรายได้มาชดเชยค่าใช้จ่ายที่เขาต้องดูแลเซิร์ฟเวอร์ให้เรา
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย
แล้วนอกจากเรื่องโฆษณาล่ะครับ มีข้อจำกัดอื่น ๆ ที่เราควรรู้ไว้อีกไหมครับ โดยเฉพาะคนที่คิดจะเริ่มทำเว็บเนี่ย
มีค่ะ อันนี้สำคัญเลย คือเรื่องทรัพยากรที่จำกัด
ทรัพยากร หมายถึงพวกพื้นที่เก็บข้อมูลเหรอครับ
ใช่ค่ะ ทั้งพื้นที่เก็บข้อมูล อย่าง Weebly Free อาจจะให้แค่ ห้าร้อย เอ็ม บี หรือ ศูนย์ ศูนย์ Web Host ก็ให้ประมาณหนึ่ง กิกะไบต์ถ้าเว็บเรามีรูปเยอะๆ วิดีโอหรือไฟล์อื่นๆ เยอะๆ เนี่ย เออแป๊บเดียวก็อาจจะเต็มแล้วค่ะ
อืม ครับ แล้วนอกจากพื้นที่ล่ะครับ
ก็มีเรื่อง bandwidth ค่ะ คือปริมาณข้อมูลที่รับส่งได้ ถ้าเกิดวันไหนคนแห่เข้ามาดูเว็บเราเยอะๆ พร้อมกัน โควต้า bandwidth ที่ได้มาฟรีๆ มันอาจจะไม่พอ ทีนี้เว็บก็จะเข้าไม่ได้เลย ที่เราเรียกกันว่าเว็บล่มนั่นแหละค่ะ
โหอันนี้เรื่องใหญ่เลยนะครับ ถ้าทำเว็บแล้วคนเข้าไม่ได้เนี่ย แย่เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเรื่องความเร็วอีก เว็บที่ใช้ hosting ฟรีส่วนใหญ่มักจะช้ากว่าแบบเสียเงินอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
อืม อันนี้ก็ทบประสบการณ์คนเข้าเว็บโดยตรงเลย
แน่นอนค่ะ แล้วก็เรื่องชื่อเว็บหรือชื่อโดเมน ปกติถ้าใช้ฟรีเนี่ย เรามักจะได้เป็นชื่อย่อยหรือ subdomain นะคะ เช่น yourname dot weebly dot com อะไรแบบเนี้ย มันก็จะดูไม่ค่อยเอ่อเป็นมืออาชีพเท่ากับชื่อเว็บที่เป็นของเราเองจริง
อารมณ์เหมือนเราไปอาศัยบ้านคนอื่นอยู่ เขาก็มีสิทธิ์จะติดป้ายชื่อเขาไว้หน้าบ้านเรานิดหน่อย
ๆ <laughs> ประมาณนั้นเลยค่ะ สุดท้ายก็คือพวกฟีเจอร์เสริมต่างๆ เช่นระบบตะกร้าสินค้าสำหรับขายของออนไลน์ หรือพวกบริการช่วยเหลือทางเทคนิคเวลาเว็บมีปัญหาเนี่ย ก็อาจจะไม่มีให้ หรือมีแบบจำกัดมากๆค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือได้ของฟรีมาใช้ แต่ก็ต้องยอมรับในเงื่อนไขข้อจำกัดต่างๆ ของเขา แต่เมื่อกี้เหมือนเราพูดถึงอีกแบบหนึ่งที่เอ่อถูกมากๆ จนเกือบจะฟรี อย่าง Hostinger ที่เดือนละไม่กี่สิบบาท อันนี้น่าสนใจนะครับ มันต่างจากฟรีเลยยังไงบ้าง
อ๋อค่ะ พวกนี้ก็เป็นอีกทางเลือกคือจ่ายเงินนิดหน่อย แต่ก็จะได้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นมาจากแบบฟรี อย่าง Hostinger ที่ยกตัวอย่างมา เขาก็เคลมว่าให้ความเร็วค่อนข้างดี มีศูนย์ข้อมูลหลายที่ทำให้เว็บเอ่อเสถียรไม่ค่อยล่ม
แต่ก็ยังมีข้อแลกเปลี่ยนอยู่ดีใช่ไหมครับ ในแผนที่ถูกที่สุด
ใช่ค่ะ ในแผนราคาเริ่มต้นมากๆ เนี่ย บางทีเขาอาจจะยังไม่แถมชื่อโดเมน .com .net อะไรพวกนี้ให้ฟรี หรืออาจจะยังไม่มี เอส เอส แอล ให้ฟรี
เอส เอส แอล นี้คือตัวที่ทำให้เว็บขึ้นรูปกุญแจสีเขียวๆ บอกว่าปลอดภัยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ เอส เอส แอล ถือว่าสำคัญมากนะคะ มันช่วยเรื่องความน่าเชื่อถือให้คนเข้าเว็บรู้สึกปลอดภัย แล้วก็ดีกับอันดับบน Google ด้วยค่ะ
อืม ครับผม งั้นมาถึงคำถามสำคัญเลย แล้วเราควรจะเลือกแบบไหนดีครับ ระหว่างฟรีไปเลย หรือยอมจ่ายนิดหน่อย หรือจ่ายแบบจริงจังไปเลย
อันนี้ต้องกลับมาดูที่เป้าหมายของเราเป็นหลักเลยค่ะว่าเราสร้างเว็บไซต์นี้ขึ้นมาเพื่ออะไร ถ้าแค่เอ่ออยากลองทำเล่น ๆ ทดลองเรียนรู้ หรือทำโปรเจกต์ส่วนตัวเล็ก ๆ ที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องคนเข้าเยอะ หรือภาพลักษณ์มากนัก hosting ฟรีก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะ ให้เราได้ลองผิดลองถูกโดยไม่ต้องเสียเงิน
ครับผม
แต่ถ้าเรามองไปไกลกว่านั้น ต้องการสร้างเว็บไซต์ที่ดูเป็นมืออาชีพ สร้างความน่าเชื่อถือให้ลูกค้าหรือคนอ่าน ต้องการให้เว็บเร็ว แรง เสถียร รองรับคนเข้าได้เยอะ ๆ ในอนาคต และอยากได้ฟีเจอร์ครบ ๆ ช่วยในการทำธุรกิจหรืออื่น ๆ การลงทุนกับ hosting แบบเสียเงิน แม้จะเริ่มจากแพ็กเกจราคาไม่แพงก่อน มันมักจะคุ้มค่ากว่าในระยะยาวค่ะ
เพราะอะไรครับ ทำไมถึงคุ้มกว่า
เพราะว่าต้นทุนแฝงของ hosting ฟรีนะคะ บางทีมันสูงกว่าที่เราคิด เช่น การเสียโอกาสทางธุรกิจ เพราะเว็บโหลดช้าหรือเว็บล่มบ่อยๆ หรือการเสียความน่าเชื่อถือไปเพราะเว็บดูไม่โปร มีโฆษณาแปลกๆ หรือใช้ subdomain อะไรแบบนี้นะคะ ต้นทุนแฝงพวกนี้อาจจะมากกว่าค่า hosting ที่เราจ่ายจริง ๆ ก็ได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ชัดเจนมาก ๆ สรุปก็คือการเลือก hosting เนี่ย ต้องดูความต้องการความจริงจังของเรากับเว็บนั้น ๆ เป็นหลักเลย แบบฟรีก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีให้ลองได้ แต่ก็มีข้อจำกัดเยอะ ส่วนแบบเสียเงินไม่ว่าจะถูกหรือแพง ก็จะให้ความพร้อม ความน่าเชื่อถือ ประสิทธิภาพที่ดีกว่า
ใช่เลยค่ะ อยากจะฝากให้ลองคิดตามปิดท้ายนิดหนึ่งนะคะ ว่าถ้าเรามองว่าเว็บไซต์คือหน้าร้านของเราในโลกออนไลน์ เราอยากให้หน้าร้านของเราเนี่ยดูดีเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมต้อนรับลูกค้าเสมอ หรืออยากให้เป็นร้านที่แบบปิดปิดเปิดเปิดดูไม่ค่อยน่าเข้าไม่น่าไว้วางใจคะ
อืม ครับ
การตัดสินใจเลือก hosting เนี่ยมันก็เหมือนกับการตัดสินใจลงทุนในภาพลักษณ์และความพร้อมของร้านค้าออนไลน์ของเรานั่นเองค่ะ